เบิร์ดแฟนแตงโมเฉลยแล้วครับ แมวของแตงโมอยู่ที่ไหน ถึงแม้ว่าแตงโมนิดาดาราสาวจะเสียชีวิตไปกว่า 2 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าคดีของเธอยังคงเป็นที่พูดถึงกันอยู่ครับ เนื่องจากว่าหลายคนนั้นยังคงคาใจกับการเสียชีวิตอย่างปริศนาและออกมาทวงความยุติธรรมให้กับเธอ ทางด้านของเบิร์ดแฟนหนุ่มล่าสุดครับได้ออกมาโพสต์ภาพถ่ายกับน้องบ๊วยหนึ่งในแมวแสนรักของแตงโม ซึ่งแตงโมเนี่ยเธอมีแมวอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวครับ คือวิกเตอร์ บ๊อบ แบมบี้ และบ๊วย โดยเบิร์ดได้ออกมาโพสต์ภาพบ๊วยออกไปพร้อมกับแคปชั่นว่าบ๊วยเป็นทุกอย่างยกเว้นแมวทำให้มีชาวเน็ตคนหนึ่งครับได้เข้ามาคอมเมนต์ถามว่าแมวของคุณแตงโมที่เหลืออยู่ที่ไหน ซึ่งเบิร์ดได้เข้ามาตอบว่า อยู่บ้านที่นครนายกครับ พี่กันดอนเมืองช่วยดูแลครับ ลุงเตอร์ได้รับการดูแลรักษาจากคุณหมอที่นั่นบ่อยครับ ส่วนบ๊อบอยู่กับลุงเตอร์ครับ ส่วนแบมบี้ชอบอยู่สันโดษ อีกอย่างลูกสาวพี่กันชอบแบมบี้เลยรับแบมบี้แยกไปดูแล ไว้มีโอกาสมีเวลาผมก็จะแวะไปเยี่ยมหาเหมือนกันครับ ทุกๆตัวได้รับการดูแลที่ดี ความเป็นอยู่ที่ดีครับ ซึ่งหลังจากที่เบิร์ดได้ตอบออกไป ได้มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าดีใจแทนน้อง บางคนบอกคิดถึงน้องแมวของแตงโม บางคนก็บอกว่าพอทราบข่าวน้องก็หมดห่วงเลย